สวัสดีค่ะ ขอบคุณพระเจ้าสำหรับวันนี้นะคะ ที่เป็นอีกวันหนึ่งที่เราจะมานมัสการพระเจ้าร่วมกันนะคะ แล้วเราก็เชื่อว่าเราเป็นลูกของพระเจ้าเนาะสิ่งดีๆมากมายจะเกิดขึ้นกับชีวิตของเรา และไม่ใช่แค่กับเราเท่านั้น แต่เป็นกับทุกคนที่อยู่รอบตัวเราด้วย ให้เราเป็นพระพรกับทุกๆคน แล้วก็ให้ในเวลานี้เราได้นมัสการพระเจ้าร่วมกันนะคะ ให้เราร้องด้วยสุดเสียงของเราที่เรามีให้กับพระองค์เอเมน ให้ทุกดวงตาได้เห็นความรักยิ่งใหญ่ ขององค์พระเจ้าให้ทุกชีวิตเปล่งเสียงร้องเพลงบทใหม่ ถวายจอมราชา เราร้องฮาเลลูยา นมัสการพระองค์ ให้เครื่องดนตรีประสานดังก้องกังวาน ทั่วทั้งโลกาเป็นเสียงแห่งความสดชื่นและความเบิกบาน ทั่วทั้งโลกา เราร้องฮาเลลูยา นมัสการพระองค์ นมัสการเปลี่ยนแปลงโลกใบนี้ โลกใบนี้ แต่งเติมความงดงามความรักให้สุดหัวใจ เป็นแสงสว่างในความมืดมนเติมเต็มทุกคนสู่ความหวังใจ สิ่งดีๆจะเกิดขึ้นมา เมื่อเราร้องบทเพลงนมัสการพระเจ้า ให้เครื่องดนตรีประสานดังก้องกังวาน ทั่วทั้งโลกาเป็นเสียงแห่งความสดชื่นและความเบิกบาน ทั่วพระสุธา เราร้องฮาเลลูยา นมัสการพระองค์ให้เพลงนมัสการเปลี่ยนแปลงโลกใบนี้ แต่งเติมความงดงามความรักให้สุดหัวใจ เป็นแสงสว่างในความมืดมนเติมเต็มทุกคนสู่ความหวังใจ สิ่งดีๆจะเกิดขึ้นมา เมื่อเราร้องบทเพลงนมัสการพระเจ้า สิ่งดีๆ สิ่งดีๆจะเกิดขึ้นมา เมื่อเราร้องบทเพลงนมัสการพระเจ้า สิ่งดีๆ สิ่งดีๆจะเกิดขึ้นมา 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 เมื่อเราร้องบทเพลงนมัสการพระเจ้ ฮาเลลูยาขอบคุณพระเจ้านะคะเราร้องเพลง สุดเสียงสุดใจที่เรามีให้กับพระเจ้าใช่ไหมคะและพระองค์ก็อยากจะให้เราเป่าร้องสิ่งที่พระองค์ทรงดีกับชีวิตของเราให้กับผู้อื่นด้วยเหมือนกันนะคะ เราจะร้องถึงความรักของพระองค์ที่มีให้กับชีวิตของเราพระคุณมากมายที่พระองค์ทรงมีให้กับชีวิตของเราให้กับคนที่เรารักคนที่เราอยากให้เขาได้รู้เรื่องราวของพระเจ้า เอเมน ไหลล้นท่วมภูเขาและทะเลตามรักพระองค์เทมาที่ฉันและฉันจะมอบดวงใจยอมให้พระองค์ทรงรักษาฉันเป็นไทยฉันรักที่ได้อยู่ในความจริงและทุกวันฉันจะชูมือเพราะฉันจะร้องเพลงเมื่อความรักพระองค์ลงมา ฉันจะร้องถึงความรักของพระองค์ ฉันจะร้องถึงรักนั้น ตลอดไป ฉันจะร้องถึงความรักของพระองค์ ฉันจะร้องถึงรักนั้นตลอดไป ไหลล้นท่วมภูเขาและทะเลตามรักพระองค์เทมาที่ฉันและฉันจะมอบดวงใจยอมให้พระองค์ทรงรักษาฉันเป็นไทยฉันรักที่ได้อยู่ในความจริงและทุกวันฉันจะชูมือเพราะฉันจะร้องเพลงเมื่อความรักพระองค์ลงมา ฉันจะร้องถึงความรักของพระองค์ ฉันจะร้องถึงรักนั้นตลอดไป ฉันจะร้องถึงความรักของพระองค์ ฉันจะร้องถึงรักนั้นตลอดไป ฉันจะร้องถึงความรักของพระองค์ ฉันจะร้องถึงรักนั้นตลอดไป ฉันจะร้องถึงความรักของพระองค์ ฉันจะร้องถึงรักนั้น ตลอดไป เอเมน เราจะร้องถึงความรักของพระเจ้า ออกไป ขอบคุณพระองค์ ฮาเลลูยาขอบคุณพระเจ้าค่ะ
ขอบคุณพระเจ้านะครับเราจะร้องถึงความรักของพระเจ้าตลอดไป เป็นสิ่งที่เราทั้งหลายทุกคนปรารถนาที่จะเป็นเช่นนั้นใช่ไหมครับพี่น้อง เมื่อเราได้รับสิ่งที่ดีแล้วเราก็อยากจะนำสิ่งที่ดีนั้นแบ่งปันให้กับคนอื่นต่อไปนี่เป็นสิ่งที่เราทั้งหลายทุกคนปรารถนา ในเช้าวันนี้เนี่ยผมอยากจะให้เราทั้งหลายทุกคนเนี่ยทำแบบนี้ด้วยกันครับพี่น้อง เมื่อเราได้รับความรักของพระเจ้าหรือได้รับสิ่งที่ดีจากพระเจ้า เราอยากจะแบ่งสิ่งนี้ให้แก่คนอื่น ผมใช้หัวข้อในเช้าวันนี้ให้แก่เราทั้งหลายทุกคนนะครับ ไม่ใช่เป็นหัวข้อที่แบบ แปลกประหลาดหรือเป็นหัวข้อที่พิเศษพิสดารอะไรเนาะแต่เป็นสิ่งที่เราทั้งหลายทุกคนปรารถนาที่อยากจะให้พระวจนะคำของพระเจ้าสำเร็จ ในมัทธิวบทที่ 28 ข้อที่ 19 ถึง 20 พี่น้องเราท่องพร้อมๆกันด้วยกันดีไหมครับเราจะ ท่องพร้อมกันนะพร้อมยังครับพี่น้อง ที่อยู่ทางบ้านออกเสียงด้วยกัน เหตุฉะนั้นเจ้าทั้งหลายจงออกไปสั่งสอนชนทุกชาติให้เป็นสาวกของเราให้รับบัพติศมาในพระนามแห่งพระบิดาพระบุตรและพระวิญญาณบริสุทธิ์สอนเขาให้ถือรักษาสิ่งสารพัดซึ่งเราได้สั่งพวกเจ้าไว้นี่แหละ เราจะอยู่กับเจ้าทั้งหลายเสมอไปจนกว่าจะสิ้นยุค เอเมนพี่น้องท่องกันได้ไหมครับ ถ้าพี่น้องท่องไม่ได้จำง่ายๆคือให้เราเองนั้นแบ่งปันพระเยซูคริสต์ ให้แก่ผู้อื่น นะนี่เป็นสิ่งที่สำคัญมากเลยเมื่อเราได้รับสิ่งที่ดีแล้วเราอยากจะแบ่งสิ่งที่ดีให้กับคนอื่น ทำไมผมพูดแบบนั้น สังเกตอย่างหนึ่งนะครับว่าเมื่อพระเยซูคริสต์ไปที่ไหนที่แห่งนั้นมีการเปลี่ยนแปลง ไม่เหมือนเดิมพี่น้องวันนี้เนี่ยเราเห็นหลายสิ่งหลายอย่างล้อมรอบตัวเราทั้งหลายทุกคนเป็นไงครับ หลายคนบอกโอ้เห็นแล้วเหนื่อยเห็นแล้วรู้สึกว่าถอนหายใจและรู้สึกว่าไม่มีความหวัง หมดหวัง แต่พี่น้องเราจะพบความหวังและคำตอบในองค์พระเยซูคริสต์ พระมหาบัญชาของพระเยซูคริสต์ข้อนี้เนี่ยพระองค์ปรารถนาให้เราทั้งหลายทุกคนออกไปประกาศนำข่าวประเสริฐของพระเยซูคริสต์ไปยังทุกๆคน นะ ไปจากที่ใกล้ที่สุดออกไปจนถึงไกลที่สุด เมื่อมีการประกาศย่อมมีการกลับใจใหม่จากความบาป และมีการเปลี่ยนแปลงใหม่ที่เกิดขึ้น ในพระคัมภีร์บอกว่าใน2โครินธ์บทที่5ข้อที่17บอกว่าเหตุฉะนั้นถ้าผู้ใดอยู่ในพระคริสต์ผู้นั้นก็เป็นคนที่ถูกสร้างใหม่แล้วสิ่งสารพัดที่เก่าๆก็ล่วงไปนี่แน่กลายเป็นสิ่งใหม่ทั้งนั้นพี่น้องในเช้าวันนี้เนี่ยพี่น้องสังเกต ว่าพี่น้องเนี่ยเปลี่ยนมีอะไรที่เปลี่ยนไปใหม่ไหมครับพี่น้อง ขอบคุณพระเจ้าแม้ว่าบางคนสิ่งสารพัดเก่าๆยังมีอยู่แต่มันกำลังทยอยหลุดออกไป ขอบคุณพระเจ้าเราเป็นคนใหม่ในพระเยซูคริสต์และเราจะเห็นว่าเมื่อพระเยซูคริสต์ไปที่ไหน พระองค์ปรารถนาที่จะให้เรานั้นได้รับสิ่งใหม่เป็นคนใหม่นะ คำสั่งสอนของพระเยซูคริสต์ที่พระองค์ทรงมอบไว้ให้แก่เราทั้งหลายทุกคนนั้นในพระคัมภีร์ตอนหนึ่งเมื่อเราอ่านเนี่ยผมพี่น้องพบว่าเราทั้งหลายเป็นเหมือนกับคนยามในพระธรรมเอเสเคียลบทที่33ข้อที่4กับข้อที่9ผมจะอ่านแบบย่อๆได้ใจความอย่างนี้นะครับว่าเมื่อคนหนึ่งคนใดได้ยินเสียงเขาสัตว์ แต่ไม่นำพาต่อเสียงตักเตือนและดาบนั้นก็มาพาเอาคนนั้นไปเสียที่เขาต้องตายนั้นเขาเองต้องรับผิดชอบส่วนในข้อที่9บอกว่าถ้าเจ้าได้ตักเตือนคนอธรรมให้หันกลับจากทางของเขาแล้วแต่เขาไม่หันกลับจากทางของเขา และเขาจะต้องตายนั้นเพราะความบาปชั่วของเขาแต่เจ้าจะช่วยชีวิตของเจ้าเองให้รอด คนยามในสมัยก่อนคือเป็นคนที่เฝ้าดูว่าศัตรูเนี่ย จะมาโจมตีเมื่อไหร่ ถ้ามาเขาต้องให้สัญญาณโดยการเป่าเขาสัตว์เพื่อให้ทุกคนได้เตรียมตัวนะเพื่อที่จะรู้ว่าศัตรูกำลังมาจะต้องทำยังไงนะแต่ถ้าคนงานเพิกเฉยมีหน้าที่แต่เพิกเฉย และประชาชนจะต้องเสียชีวิตเพราะว่าข้าศึกมาโจมตี คนยามจะต้องรับผิดชอบใช่ไหมครับพี่น้องแต่เรารู้ว่า แบบนั้นน่ะมันก็แพ้ด้วยนะพี่น้องไม่ใช่ว่าแค่เสียชีวิตพ่ายแพ้ แต่พระเจ้าบอกว่าให้เรานั้นเป็นเหมือนคนยามที่พร้อมที่จะปฏิบัติหน้าที่และพร้อมที่จะทำหน้าที่ในการเตือนเตือนเตือนเพื่อที่เขาเองจะไม่ถูกศัตรูนั้นในการโจมตีและถูกฆ่าเสียนะฮะ นี่เป็นสิ่งที่เราทั้งหลายทุกคน เราควรจะจำเอาไว้ว่าเราเป็นเหมือนกับคนยามเช่นเดียวกันพี่น้อง เพราะว่าเรารู้ว่าในปลายทางของคนเหล่านั้นเนี่ย มันไปถึงความพินาศใช่ไหมพระเจ้าทรงประทานพระเยซูคริสต์มาเพื่อเราทั้งหลายทุกๆคน นะแต่พระองค์ปรารถนาที่จะให้เราทั้งหลายทุกคนนั้นที่จะบอก ทางแห่งพระเจ้าแก่คนอื่นๆด้วยเช่นเดียวกัน ทุกวันนี้นะครับพี่น้อง แม้ว่าเราเองเนี่ยจะเป็นคนที่ไม่หยุดในการที่จะพูด จะเป่าประกาศเรื่องของพระเยซูแก่คนอื่น นะ บางครั้งคนเหล่านั้นไม่อยากจะฟังต่อต้านแบบเห็นขัดขวางทุกวิถีทาง หนุนใจครับพี่น้อง อย่าเพิ่งถอดใจ ลองมองย้อนกลับไปเช่นเดียวกันเนาะ ก่อนหน้านั้นเราก็เป็นคนนั้นเหมือนกันใช่ไหมครับพี่น้องแต่วันนี้ทำไมครับพี่น้องเราได้รู้จักกับพระเจ้า เราไม่เป็นเหมือนเดิมแล้ว แล้วเรายังคงทำไมครับอยากจะบอกสิ่งนี้ให้กับพระเยซูคริสต์ บอกเรื่องนี้ให้กับคนอื่นๆใช่ไหมครับพี่น้องแล้วเราจะเห็นอย่าเพิ่งถอดใจอย่าเพิ่งถอดใจนะในพระธรรมโรมบทที่1ข้อที่16บอกว่าเพราะว่าข้าพเจ้าไม่มีความละอายในเรื่องข่าวประเสริฐเพราะว่าข่าวประเสริฐนั้นเป็น ฤทธิเดชของพระเจ้า เป็นฤทธิเดชของพระเจ้าเพื่อให้ทุกคนที่เชื่อได้รับความรอดพวกยิวก่อนและพวกต่างชาติด้วยอาจารย์เปาโลบอกว่าเวลาที่อาจารย์เปาโลไปประกาศเรื่องราวของพระเยซูคริสต์นะสิ่งที่อาจารย์เปาโลเจอเนี่ยไม่ได้ง่ายนะพี่น้อง แต่สิ่งที่อาจารย์เปาโลได้เห็นคือฤทธิเดชของพระเจ้า ฤทธิเดชของพระเจ้า เราทั้งหลายทุกคนเช่นเดียวกันเมื่อเราไปประกาศเรื่องราวของพระเยซูคริสต์เราไปด้วยฤทธิเดชของพระเจ้า ไปถึงคนเหล่านั้นนะแล้วเราขอบคุณพระเจ้าที่เราเห็นว่าเมื่อเราทั้งหลายทุกคนสัตย์ซื่อในการประกาศข่าวประเสริฐ อย่าเลิกกลางคัน อย่าเลิกกลางคันแปลว่าอะไร หลายครั้งเราประกาศแต่ไม่มีการตอบสนอง เฉยนิ่ง เหมือนไม่มีอะไรจะเกิดขึ้น แต่พี่น้อง เหมือนมีสุภาษิตบอกว่า สงครามยังไม่สงบ อย่าเพิ่งนับศพคนตาย บางครั้ง คนที่เรากำลังประกาศอยู่นั้น เขากำลังจะเปิดใจเขาอยากจะรู้จักกับพระเยซูอีกไม่ช้านี้พี่น้อง อย่าเพิ่งเลิกกลางคัน วันนี้เนี่ยเราอาจจะเชื้อเชิญใครบางคนให้รู้จักกับพระเยซูขอหนุนใจว่าให้ท่านทำต่อไปด้วยความซื่อสัตย์ ทำต่อไปพี่น้องทำต่อไป และในไม่ช้าผมเชื่อแน่ว่าสิ่งที่อาจารย์เปาโลพูด เป็นจริงใน2เทสะโลนิกาบทที่3ข้อที่1ถึงข้อที่3บอกว่าพี่น้องทั้งหลายในที่สุด จงอธิษฐานเผื่อเรา เพื่อว่ากิตติคุณขององค์พระผู้เป็นเจ้าจะได้แผ่ออกไปและมีชัยเหมือนอย่างที่ได้เป็นในหมู่พวกท่านแล้ว และเพื่อเราจะได้พ้นจากคนพาลชั่วร้ายเพราะว่าไม่ใช่ทุกคนเชื่อ แต่ว่าองค์พระผู้เป็นเจ้าทรงสัตย์ซื่อจะทรงเสริมกำลังท่านทั้งหลายและทรงป้องกันท่านไว้ให้พ้นจากซึ่งชั่วร้าย เราขอนำข้อพระคำของพระเจ้าตอนนี้อธิษฐานเผื่อเราทั้งหลายทุกคนในเช้าวันนี้ ให้เราประกาศเรื่องราวของพระเยซูคริสต์ต่อไปเพราะว่าข่าวประเสริฐของพระเยซูคริสต์เป็นฤทธิเดช ฤทธิอำนาจของพระเยซูคริสต์ที่พระองค์นั้นทรงรักมนุษย์ทุกๆคนในเช้าวันนี้เราอธิษฐานด้วยกันครับพี่น้อง พระเจ้าพระบิดาผู้ใหญ่ยิ่งสูงสุด เราขอพระองค์ทรงโปรดนำ พระองค์เจ้าข้ามีหลายคนที่เรารัก และเราอยากจะให้เขานั้นได้รับความรอด ในองค์พระเยซูคริสต์ ในการรอดพ้นจากความบาปซึ่งเขาเองนั้น จำเป็นจะต้องชดใช้ แต่โดยทางพระเยซูคริสต์เองนั้นเขาไม่ต้องชดใช้ในความบาปผิดของเขาอีกต่อไปพระองค์พระเยซูคริสต์ได้เป็นค่าไถ่แห่งความผิดบาปเหล่านั้นและพระองค์เจ้าข้าขอพระองค์ทรงโปรดพระเมตตาด้วยเถิด คนใดที่เรากำลังตั้งใจในการประกาศกับเขาอยู่นั้นขอพระองค์ทรงโปรดให้เราเองนั้นที่จะมีใจอดทนแล้วก็ให้เราเองนั้นที่เราจะไม่เลิกกลางคันแต่ขอพระเจ้าให้เราเองนั้นยังคงดำเนินต่อไปในการประกาศด้วยความสัตย์ซื่อ พระองค์เจ้าข้าเพื่อวันหนึ่งที่เขาเองนั้นจะได้รู้จักกับองค์พระเยซูคริสต์เช่นเดียวกับที่เราได้รู้จักกับพระองค์และกลับมาที่จะสรรเสริญนมัสการพระองค์ พระองค์เจ้าข้าเราอธิษฐานในเช้าวันนี้เผื่อเราทั้งหลายทุกๆคน อธิษฐานในพระนามขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน ข้าพเจ้าอวยพรครับ